สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ สิ่งที่คิดไว้ก็ได้มาจนได้ครับพี่น้อง มาเกี่ยวข้าวอยู่จังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็ล่มแน่อยู่พี่น้องแต่ว่า ก็ยังเกี่ยวง่ายอยู่ครับ เกี่ยวง่ายมากกันสองคันกับรถอายนะครับ รถอุ้มตู้แอร์ ของ ทีมงานสอธรรมคำเพิ่นนะครับ อ้ายชายอ้ายผมนี่แหละญาติพี่น้องกัน มากับนายนาครับนายนาคนอยู่กับบ้านนะครับเพิ่นไปได้เมียคนบ้านผมเพิ่นพามา แปลงนี้10 ไร่ครับมีนาอยู่3 ไร่ นา3 ไร่10 ไร่ อยู่ แถวสำโรงทาบนะครับ สำโรงทาบกับ ห้วยทับทัน เกี่ยวไร่ละ550ครับในนา50 บาท คิดไว้หลายปีแล้วครับอยากมาอยู่ครับอยากมาอยู่ผมหันบ่มีรู้ทางนะครับ อยากมาสุรินทร์ พอดี โซนนี้น้ำมันท่วมนะครับ น้ำท่วมก็เลย ได้มา เขาโทรไปหานะครับว่าให้เอารถขึ้นมาว่าเขาเหลือหลายว่าซั่น ผมก็เลยว่าห่วย ผมก็นอนคิดนอนฝันอยู่ว่าอยากมานะครับเป็นความฝันของรถเกี่ยวหลายๆหลายคนนะครับอยากมา ทั้งบ้านหูข่าวว่าผมสิมานะครับก็โทรมาหาผมหาคันหกคันนะครับ โทรมาหาผม โซนนี้บ่มีรถเลยครับมื้อนี้บ่มีรถเลยมีผมสองคัน จะเขาออกไปเกี่ยวอยู่ไสนะครับ เมื่อวานมีรถใหญ่เกี่ยวอยู่ข้างกันเมื่อวานดันแข่งกับรถใหญ่ครับว่าสิถ่ายคลิปอยู่ ผมบ่มีเวลานะครับเพราะผมต้องขับรถเองโอ้มื้อนี้รถใหญ่สงสัยเกี่ยวอยู่ แถว ข้างทางรถไฟครับ เกี่ยวอยู่ข้างทางรถไฟ โอ้ผุนอยู่ข้างทางรถไฟผุนนี่ดี ผมยับเข้ามาอีกครับเข้ามาทางในอีก ก็ได้อยู่ครับมื้อละมื้อวานก็ผมมาฮอดมาจากอุบลมื้อวานนะครับมา ออกจากอุบลมาตี 3มาฮอดนี่ 6 โมงเช้า ตี 3กว่าเกือบตี 4ครับมาฮอดนี่6 โมงเช้าแล่นมาเรื่อยๆนะครับแล่น30 40มาเรื่อยๆต่างให้ลูกน้องนอนพักผ่อนนำนะครับ หมู่บ้านก็อยู่37 ไร่ครับสองคันเขาล่มเขายืนแกมกันไปแน่นะครับ น้ำมันก็ประมาณ ราวๆคันละ 2,000 ครับเมื่อวาน ก็ถือไร่ละ100ครับ ไร่ละ100 100นิดๆก็มี เพราะมันก็มันข้างถังน้ำนองมันก็เบิดนะครับมื้อนี้เติมใส่เต็มถัง เกี่ยวเบิ่งว่าสิเหลือหน่อยเหลือหลายส่ำใด ย้อนแสงบ่ครับ ยางนำบ่ไหวดอกพี่น้องหน้าไห้ใหญ่แห้ง หน้าไห้ใหญ่แห้งครับ ช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้ลงคลิปครับเพราะว่าผมต้องขับรถเองปีนี้ น้องชายผมไปทหารตอนนี้สำลีก็บ่มานำนะครับ มีแต่แสดง แสดงก็บ่ค่อยเก่งเขาล่มกับเขาน้ำเมื่อคืนก็ถึก หน้าเป็นหน้าลมมันจะเป็นหน้าดินทรายเป็นดินทรายขี้เป็ดดินทรายสมองดินแบบเละๆนะครับนี่ ตอนนี้น้ำเฮาก็บกน้ำแต่ก่อนน้ำท่วมนะครับนี่ น้ำลงน้ำอยู่นี่ลงครับอยู่บ้านผมน้ำท่วมอันนี้อยู่อุบล แต่ว่าก็ลงแล้วนะครับน้ำก็ลงแล้วล่ะ อยู่อุบลบ้านแฟนผมนะครับก็ลงไปเนี่ยนะ ตู้แอร์ปีนี้ พังครับ เรียบร้อยละได้3 ปี แอร์รถ เดี๋ยวจังสีถ่ายให้เบิ่งนะครับว่าปัญหาเกิดจากหยัง เดี๋ยวให้มีเวลาว่าง ยามมื้อเช้าบ่ยามเช้าก็ยามแลงเห็นยามเช้านะครับน่าจะมีเวลาว่างได้ถ่าย เดี๋ยวสีถ่ายให้เบิ่งคันนี้ รถอุ้มคันนี้ผมเคยถ่ายลงในช่องผมอยู่ตอน ปีก่อนครับถ่ายอยู่ปีก่อน ไปเกี่ยวเขาตอนพายุนู่นอื่นเขาเกี่ยวเขาลุยฝนครับ อยู่หน้าหมู่ผมตอนนั้น ก็ได้3 ปีแล้วครับสภาพก็ยัง จิบจิบอยู่ครับจิบจิบอยู่ จิบจิบอยู่เพิ่นจ้างคนครับ ผมให้เราไปขับรถให้ผมนะครับอยู่พูนผลรถผมทางถ่าย ผมให้เราไปขับรถให้ผม เพราะให้ผมสิลงมาถ่ายคลิปหน้า เดิมครับคันนี้เดิม เดิมทุกอย่าง70พัดครับเป็น70พัด70พัด DC 70G พัดนะครับค่าบิน <coughs> ปากก็ยังเงียบดีครับ ปีนี้ของเพิ่นก็ได้เปลี่ยนแท็กใหม่ สองข้างครับ แท็กใหม่ หน้าน้ำครับพี่น้องเป็นหน้าน้ำ หน้าน้ำ ให้นี่น้ำไม่ค่อยหลายปานใดครับบ่คือให้นี่ น้ำหลาย เฟื่องนี่เปียกเลย เคยเบิ่งแต่ในช่องดังๆนะครับรถเกี่ยวแถวสุรินทร์ผมก็อยากมาครับอยากมา แต่ปีก่อนนะครับแต่ปีก่อนผมก็เกี่ยวอยู่วรินทร์เนาะเกี่ยวอยู่วรินทร์ก็น่าให้ง่ายอยู่ครับ เขาก็ยืนดีอยู่วรินทร์ ก็ได้มื้อละ40ไร่กันครับ2คัน นี่ก็โอเคอยู่ครับ ปีนี้ของผมก็เบิดหลายครับมาหนักตอนฝาเกียร์แตกนะครับหนักสุด แต่รถเก่าเนาะพี่น้องเนาะรถผมก็6 ปีแล้วครับ6 ปีแล้วผมก็ได้เกี่ยวหน้าปังนะครับของเราบ่ได้เกี่ยวหน้าปังเลยนะ รถขั้นอุ่มนะครับขั้นอุ่มตัวแอร์นี่ ของผมก็เกี่ยวหน้าปังแล้วก็ ผมก็ออกเกี่ยวก่อนเพิ่นก็เป็นเดือนนะครับ ก็ รถใช้งานหลายกว่ากันเนาะ รถใช้งานหลายกว่า 3,000 กว่าชั่วโมงนะครับรถผม 3,000 กว่า แถวนี้เจ้าของนาเพิ่นเมื่อเขาให้นะครับเพิ่นมอบเขาให้เพิ่นเก็บขากันแท้เอง กิ๊บเลยครับ เบื้องนี้ทั้งเบื้องเหลือเบิดนะครับโซนนี้ ธงนี้นะครับธงนี้ทั้งผุนก็จากต้นไม้หลายแน่ แต่ว่าก็เป็นหน้าให้ใหญ่อยู่ครับ แต่ว่าทั้งผุนมันเดือกลงครับ น้ำมันยังย่างหลายบ่ทันมีไผกล้าลง บ่ทันมีไผกล้าลง สำหรับคนที่เขามาเบิ่งแล้วก็ฝากกดติดตามให้เด้อครับ เป็นความฝันของผมนะครับอยากมาเกี่ยวข้าวแถวสุรินทร์ ได้มาแล้วครับพี่น้องปีนี้ ได้มาแล้วก่อนจะมาสุรินทร์นี่ผมก็ไป กุดกระปุ่นมาก่อนไปกุดกระปุ่นอยู่สี่มื้อครับไปเขาก็สิเบิดล่ะ ไปเล่มครับไปเก็บไปเล่มมองละ10 ไร่20 ไร่ก็ได้อยู่7 ไร่ 70 80 ไร่นะครับ กระปุ่นก็น่าให้ง่ายอยู่ครับ น่าให้ง่ายดีอยู่ เป็นหน้าดินทรายดำๆนะครับแถวนี้ คันแท้หน้าก็บ่ใหญ่ปานใดครับ แต่ว่าผมก็เคยมาเทื่อแรกบ่ทันได้ไปเลาะเบิ่งอยู่ จักให้หน้าฟ้าทางทางบ้านเพิ่นเป็นแนวใด แต่ว่าที่ฮู้ๆก็ให้ใหญ่นะครับ หน้าเพิ่นก็ว่าอยู่มันสิมีลงกว่านี้ธงกว่านี้เพิ่นว่า สิมีธงใหญ่กว่านี้อีกเพิ่นว่านะครับเพิ่นบอกมา แต่ว่าจักอยู่โซนใดเพิ่นบ่ทันพาไปอยู่ ดันกันนะครับ ลูกพี่กับลูกน้องเพื่อน อ้ายผมผู้นี้ซ้ำเป็นทั้งอ้ายเป็นทั้งอาจารย์นะครับ หัดขับรถไถหัดขับแมคโครรถ10 ล้อรถอันนี้ผมจนผมมี วิชาติดตัวไว้หากินนี่ครับ จนผมมีวิชาติดตัว ว่านก็ดันแข่งกับรถไงนะครับสูสีกัน เขาสองคันน้องเขาคันเดียว <laughs> หน้า13ไรซ้ำกันลงพร้อมกันผมแล้วก่อนครับเขาลงก่อนใช่ไหม ผมแล้วก่อน เขาเกี่ยวง่ายอยู่ครับ ไม่ค่อยพันข้อปานไหน บ่พันเลยเหรอครับน้อย เมื่อวานมีเทื่อเดียวยำแรงเท่านั้นนะครับ แล้วหันกับบ่มีนะ ดันนะครับดันแล้ว จี้ดากนะครับพี่น้อง จี้ดากแล้ว นี่บอกนะครับ เนี่ยรถเดิมเนาะพี่น้องเนาะมันรถเดิมมันกระดันไปมันก็ตู้มันอืดนะครับ มันกระดันได้ดีอยู่แต่ว่าตู้มันผัดอืดนะครับ ดันไปตู้มันผัดอืด ของผมนี่ขั้นแบบซ้ำหนึ่งเสียงเครื่องมันเหลือนะครับผมก็ดันเสียเลย อันนี้อ้ายเราขึ้นครับเบิ่ง เราว่าโอ้รถมันคือเกียวดีแท้เพิ่นว่า รถมันคือเกียวดีแท้ว่าซั่น บ่ต้องไปแต่งหยังหลายเพิ่นว่าซ้ำนี่ก็พอแล้วโอ้สำหรับผมบ่ทันพอแล้วครับ เขาก็ขอ15แถวบ้านผมมันเกี่ยวยากแท้เลยครับพี่น้อง ถึงงามลำใหญ่หนาลุ่ม นะครับซ้ำนี่เอาบ่อยู่เลยครับ ผมอยากไปใส่เกียวดันอยู่อยากไปใส่เป็นของรถอูนะครับ กำลังเบิ่งๆอยู่ครับว่า ของขายใดเป็นตาใส่นะครับ ไผใส่ละดีกะคอมเมนต์ได้ด้วยครับไผใส่ละดี ไปเรื่อยๆครับเฮารถเก่าเขาล่ม ไปได้ซ้ำนี่ก็ถือโอเคแล้วครับมือหนึ่ง30-40 ไร่ เราสิเป็นแนวหน้าให้นะครับอ้ายผมไว้ ย่ามไปเบิ่งงานไปเบิ่ง คันแท้เบิ่งหม่องเกี่ยวนะครับเราสิเป็นผู้ไปเบิ่ง แล้วก็พาลูกน้องผมกับลูกน้องเพิ่นขุดคันแท้สองคนนะครับลุย ลุยขุดกันแท้ก็ต้องเอาละครับพี่น้องเพราะว่าผมค่าได้ซ่อมรถครับปีนี้กับ อยู่บ้านช่วงเกี่ยวเขา15ฝนมันตกนะครับก็ดีผมได้มาเกี่ยวอยู่นี่ พอได้ตืมๆกันไปครับ หาลู่ทางไปนำครับ หาลู่ทางไปนำ เต็มแล้วครับ พอได้หาลู่ทางไป โอ้รถแก่เขาแถวนี้ สุดยอดแท้นี่ครับ รถแก่เขาแถวนี้ เป็นรถอีแตนนะครับเดี๋ยวผมพาไปเบิ่ง เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งรถแก่เขา อาจจะสั้นๆแน่นะครับกล่องเพราะว่าผมบ่มีไม้กันสั่น ผมเอามือถือเอานะ เสียงปากก็สิดังๆแน่นะครับ เพราะว่ารถเก่าจักมันถึงเถื่อไปตำตอตำ นั่นตำนี่ฉากมันก็งอนะครับ ใบมีดมัน ทำงานบ่ค่อยลื่นสิมันก็กึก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 นะครับผมสิเปลี่ยนออกอยู่ หาเงินอีกจักหน่อยก่อนครับปีหน้าจังสิบำรุงดีๆ นี่ครับรถสภาพ6 ปี คันนั้น3 ปี คันนี้6ครับ สูสีกัน สูสีกัน เจ้านี่บ่เกี่ยวนำบ่ เดี๋ยวพาไปเบิ่งรถ แก้เขา โอ้ยไปกินน้ำมาบ่นี่เฟื่องคือเปียกแท้ หำไปเบิ่งทางข้ามหม้องหันเนี่ย ตัวฟังนั่นวีเด้อมันขาดลงหันนี่ ห้าวเก่งมามันสิล้มเด้ คันเป็นตะคุดบางไม้ก็คุดเดี๋ยวสิบอกโจยเบิ่งนำ <coughs> โจ ไปเบิ่งทางข้ามให้นะครับ ให้สุดท้าย ไอพี่ต้องขึ้นมามันขาดว่าหันนี่ หาขั้นต่อไปมันสิล่มนะ ผ้าแสดงมาท่องสุรินทร์ มันนี่ เพิ่นสิมาเลือกตั้งขึ้นนักอยู่นี่พี่น้องลง หลายหลาย <laughs> จักจะเอาเบอร์ไหนว่าซั่น1 2 3เรียงกันเลย แสดงหนักใจแล้วบัดนี้ แถวนี้อยากเป็นหน้าลมกระเทินนะครับ เป็นหน้าลมๆเนี่ย พวกเอาก่อนเฟื่องลงให้ปลากินบ่นี่ เป็นรถอีแตนสูบเดียวนะครับ โซนนี้ แบบแห้งเลยพี่น้องจังซี่ แบบแห้งนี่ครับ <laughs> ยัง
นี่มันอยู่ไหน
เอาว่าวนั่นขึ้น เอาว่าวขึ้น เอาว่าวขึ้น ว่าวทั้งล่างนั่น ดึงว่าวขึ้น เออยกนิ้วกวักบาดนี่ ยกขึ้นสุดเลยยกนิ้วกวัก นิ้วกวัก
ว่านี่
เออ
มันเป็นอ่ะ
มันเป็นสามทางมันเป็นเพิ่นใช้สามทางเอา นี่ครับรถแกเขาสุดยอดพี่น้อง ใส่ไปจักตันมาหัน ใส่ไปจักตัน โอ้ยแก้วแห้งนี่ครับนี่ เครื่องสูบเดียวครับนี่ เกียร์ท่อนเดียวสำแบบแห้ง แบบแห้งเลยเสียงนี่เราใจดีครับ เสียงเราใจดีเอาโค้งรถกระบะมาเฮ็ดนะครับ มาเพิ่นว่าเพิ่นพ่อเฒ่าเพิ่นเป็นสร้างว่าซั่น ส่วงล่างเลยโอ้ยปึก เข้าร้อยครับนะ แหนบแบบใหญ่ โอ้สุดยอดเลยครับรถแกเขานะ เขางามครับ เม็ดหนัก อยู่นี่ ห่วงดีครับห่างอยู่แต่ว่าห่วงดี เดี๋ยวผมสิขึ้นขับรถนะครับบาดนี้ พารับเบิงรับชมซ้ำนี้นะครับ
บ่ได้แยกปั๊มต่างหาก
ฮะ
มันบ่ได้แยกปั๊มต่างหาก
บ่ใส่สามทางเอา สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาเด้อครับ กดกระดิ่งไว้เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ พบพ้อกันคลิปหน้าครับผม เดี๋ยวปล่อยเขาเบิดอมนี่ก็จบคลิปเลยนะครับเนาะ โอ้ขั้นแม่นยืนมึงเนี่ยน้องมึงได้70ไร่สำบายเลยนี่ ฮะ
ขนาดล่มเลย
นั่นไหน30กว่าน้องว่าน37เนาะ รวมมัน37อยู่ ขั้นยืนนี่มัน70เลยเนี่ย
เอาวันนี้ขั้นเดียวตรงนี้ก็17แล้วนี่
ต้นนี้เท่าไหร่
ตัวนี้7
ต้นนี้10ต่อ
มัน8นั่นล่ะมัน8เราคนหอบยากก็เลย เอา7เราสิหักษาหักหยังก็เลยเอา7
ไปต่อใส่บัตร แค่นี้เขาบุกเกี่ยวมั้ง
ก็นี่ เดี๋ยวมันขึ้นไปนี่เที่ยวไปแถวหน่อยๆแถวหน้า3ไร่มันทาง
แค่หน่อยๆนี่
เออ
ไอ้ส่วนนี่ก็อยู่เบิดมือเนี่ยอยู่นี่
แล้วว่า อยู่ไสหรอก เราไปไสบุญ
มันก็แล่นดีกันเนอะ นายนาก็แล่นดีกันว่ะ หนักเนาะเขาเนาะ หนักเถอะวะ เขามันหนามดีป่ะ โอเคครับผมไปเกี่ยวเขากันเขาเบิดอุ่มละ พบพ้อกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ